ถ้าให้เลือกประเทศที่อยากให้แนะนำไปที่สุด มันจะเป็นประเทศไหนไม่ได้เว้ยยกเว้นคาซัคสถาน
ให้ feel แบบวิวยุโรปในเอเชีย
วิวมันแปลกสวยอะ
แล้วราคาก็คือถูกคุมงบ
ก็เคยบอกแล้วว่าคนที่เนี่ยนิสัยน่ารักแล้วก็หน้าตาดี
แล้วถ้าจะไปทั้งทีแนะนำให้ไปลงเมืองอัลมาตี้เว้ย
มาแจกแผนเที่ยวอัลมาตี้ฟรีวีซ่าสไตล์ยุโรป
ที่แรกไครินแคนยอน
ให้ feel ความรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่บนโลกแต่อยู่บนดาวอังคาร มันเป็นแคนยอนที่แบบอยู่ดีก็หลุมยุบลงไปกลางทางเว้ย แล้วข้างล่างเขาก็ยังเป็นทางให้ขับรถได้อีก ระหว่างทางไปเที่ยวที่ต่างๆ ก็คือไม่ต้องหลับต้องนอนอะมันสวยแบบหลับตาไม่ได้เลย อย่างที่เนี้ย Kennedy Lake เข้าไปข้างในคือน้ำลึกใสแล้วก็สงบมาก แล้วที่เนี้ยเขาเด่นดังเรื่อง hitchhike ใครกล้าใครสู้ก็ลองโบกรถดูเผื่อได้ประหยัดตังค์ อีกที่ที่พลาดไม่ได้เว้ยก็คืออัลมาตี้ Lake ทะเลสาบที่ใกล้เมืองมาก ช่วงเนี้ยใครสายเดินเขาเหมาะเลย
มีทั้งแบบเดินไปสุดยอด กับชาว beginner ที่เดินรอบ lake จะเดินบนหรือเดินล่างใดๆ คือวิวสวยเหมือนกัน
คิดว่าที่นี่มันเป็นที่เที่ยวที่ไปไม่ยากแต่ได้วิวและความรู้สึกคุ้มค่าแบบเกินจึ้ง
แล้วในเมืองอัลมาตี้นะให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยอยู่ในยุโรปเมืองไหนปะเนี่ยที่นี่มันคือผสมผสานวัฒนธรรมเว้ย
บ้านเมืองเขาสะอาดน่าเดินมาก การเดินทางก็ใช้ metro หรือว่าแท็กซี่ได้สะดวก แถมของกินไม่ต้องพูดถึงมีร้านอาหารไทยด้วยนะเว้ย ของกินคือมีหลากหลายหาง่ายไม่ลำบากเลย เฮ้ยอยากแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่เพราะมันเหมือนเป็น hub การเดินทางในเอเชียกลางด้วย ก็ไม่ว่าจะไปคีร์กิสถานอุซเบกิสถานหรือสถานต่างๆเนี่ยก็คือต้องมาผ่านที่นี่เว้ย เอาตรงเนี้ยเป็น hub ก็ลองมาเที่ยวแถบนี้ดู จะรู้ว่ามันยัง pure ยังน่าค้นหาอีกเยอะ แล้วตอนนี้ThaiAirAsiaX เขาได้เปิด route ใหม่ไปอัลมาตี้แล้วเว้ย ดูราคาซะก่อนมันน่ามาปะล่ะ สายเนี่ยเขาตรงเวลาไม่ต้องห่วง แล้วก็ใช้เครื่องบินลำใหญ่บินไปไกลๆ
ที่นั่งเขากว้างนั่งสบายยืดขา
มากับที่เนี่ยคุ้มสุด
รู้งี้แล้วก็กดจองเลยปะ